สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเป็นวันแรกของหลักสูตรพิเศษนะครับ ที่ผมจะบอกเคล็ดลับให้คุณได้ทราบว่า คุณจะสามารถใช้ระบบ Attraction Marketing หรือการตลาดแบบดึงดูด ช่วยสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้อย่างไร โดยไม่ต้องโทรหาใครเลย เพื่อชวนเขาเข้าทำธุรกิจกับคุณ แล้วจะทำแบบนั้นได้ยังไง และนี่ก็คือความลับนั้นครับ ในการดึงดูดผู้มุ่งหวังที่นักธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้จักกลุ่มเป้าหมายครับ ไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่ดีและมีคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร และต้องทำอย่างไรกับกลุ่มเป้าหมาย ถึงจะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนแรกนี้ให้ดีเสียก่อนนะครับ เพราะนี่คือก้าวแรกที่สำคัญในการที่คุณจะเริ่มเดินทางสู่เส้นทางสายใหม่ของโลกธุรกิจเครือข่าย ที่มันจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย พูดง่ายๆว่าอนาคตใหม่ของคุณเริ่มต้นที่นี่ครับ และคุณนะครับสามารถเริ่มบทเรียนของคุณได้ทันทีนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ บทเรียนที่หนึ่งครับ ที่สำคัญมากๆ และคุณจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือ คุณจะต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่คือบทเรียนแรกในวิชาการตลาดแบบดึงดูดนะครับ หรือว่าเรียกกันว่า Attraction Marketing System นะครับ การดึงดูดลูกค้าที่คุณต้องการนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใดๆ ธุรกิจใดๆนะครับ หรือเพื่อวัตถุประสงค์ใดๆก็ตามนะครับ ที่คุณต้องการนั้น ถ้าคุณทำถูกต้องแล้วครับ ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังนั้นจะต้องเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเอง แต่ก่อนอื่นที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น คุณจะต้องเข้าใจว่า คุณต้องการดึงดูดใคร และอะไรนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ คุณพร้อมมากแค่ไหนหรือมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาให้เขาเหล่านั้นได้ไหม คนประเภทไหนล่ะที่จะสนใจเข้าร่วมโอกาสทางธุรกิจของคุณ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่าย สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ก็คือ คนที่คุณต้องการนั้นเป็นอย่างไร รวมทั้งสิ่งที่พวกเขาสนใจและอะไรคือปัญหาที่คุณจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ หลักการที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับ และต้องใส่ใจมากๆ ก็คือ การที่คุณช่วยให้ผู้อื่นได้ในสิ่งที่เขาต้องการ นั่นจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการได้ ทำไมล่ะครับ ก็เนื่องมาจากธุรกิจทุกๆประเภทเลยก็ว่าได้นะครับ จะประสบความสำเร็จได้นั้น มันจะต้องเกิดจากการเติมเต็มความต้องการของคนนั้นๆนะครับ หรือของผู้มุ่งหวังนั้นๆ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ผู้มุ่งหวังนะครับ หรือลูกค้าของเรานั้นต้องการนะครับ เพราะถ้าลูกค้าไม่มีความต้องการแล้ว ความสำเร็จในธุรกิจนะครับ หรือว่าการขายเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ การทำธุรกิจนะครับ ก็คือการเติมเต็มในสิ่งที่ผู้หวังต้องการ ถ้าเราไปนำเสนอ สินค้าหรือธุรกิจของเราให้กับผู้คนที่เขาไม่ต้องการธุรกิจนะครับเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนี้เลย แต่เราไปยัดเยียดไปนำเสนอ โอกาสในการที่จะขายได้มันก็น้อยลงนี่ครับก็เลยเป็นเหตุที่ว่าการชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมันไม่ work ยังไง ก็มันเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเขาไม่ได้เป็นกลุ่มผู้มุ่งหวังที่กำลังต้องการธุรกิจหรือกำลังต้องการหารายได้เสริมอยู่นะครับ เขาอาจจะมองธุรกิจเครือข่ายเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเขา นะครับแล้วเราไปยัดเยียดว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขามองว่ามันไม่เหมาะสมยังไงมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆอย่างที่เขาว่านั่นแหละครับ นะครับจนกว่าเขาจะเปิดใจยอมรับนั่นแหละครับ มันถึงจะเหมาะสมกับเขา นะครับ เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการอะไรคือสิ่งที่เขาอยากได้นะครับอะไรคือสิ่งที่ผู้หวังปรารถนาและอะไรคือสิ่งที่เขาอยากหลีกหนีหรือเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเขา สิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในโลกธุรกิจนะครับในโลกของการทำธุรกิจเครือข่าย แต่ว่ามันก็คือความจริงก็คือสิ่งนี้นั่นแหละครับ จำเอาไว้นะครับ การที่คุณช่วยให้ผู้อื่นได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการณจุดนี้คุณได้รู้แล้วว่า กลุ่มเป้าหมายในการทำธุรกิจนั้นสำคัญอย่างไร ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในเนื้อหาเราควรมีคำถามที่จะต้องคิดไว้ในหัวของเราเสมอนั่นคือ หนึ่งนะครับใครเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการทำการตลาดด้วย สอง อะไรคือสิ่งที่เขามองหา อะไรคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวและอะไรคือสิ่งที่เขากังวลนะครับข้อสาม อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการและอะไรคือปัญหาที่คุณสามารถช่วยแก้ไขให้กับเขาได้ เพื่อให้เป็นงานง่ายขึ้นนะครับและเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างของการขายสินค้า ประเภทลดน้ำหนักนะครับเป้าหมายของเราก็คือ ทำให้ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ และเพื่อทำให้เกิดการซื้อขึ้นนะครับเราต้องรู้ว่าเราจะขายให้ใคร นะครับคนที่หุ่นผอมเพรียวเลยใช่ไหมหรือว่าคนที่อ้วนมากๆสินค้าเพื่อการลดน้ำหนักนะครับถ้าคุณมองกลุ่มเป้าหมายนะครับคุณอาจจะคิดว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับก็ต้องเป็นคนที่เป็นตัวอ้วนมากๆสิใช่ไหมหรือคนที่น้ำหนักเกินสิถึงจะเป็นกลุ่มลูกค้า นะครับหรือเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา แต่ถ้าคุณลองมองให้ลึกลงไปนะครับคุณจะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายทางการตลาดนะครับมีมากกว่านั้นจริงๆนะครับเช่นกลุ่มเป้าหมายที่อยากลดน้ำหนักนะครับอาจจะไม่อ้วนก็ได้นะครับพวกวัยทีนวัยเอดนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับหรือสาวแรกรุ่นที่น้ำหนักไม่มากหรอกแต่อยากลดอ่ะใช่ไหม กลุ่มเป้าหมายที่อยากควบคุมน้ำหนักนะครับน้ำหนักไม่มากหรอกกำลังดีแหละแต่อยากควบคุมไว้ขนาดนี้นะครับหรือกลุ่มเป้าหมายที่คิดว่าตัวเองมีน้ำหนักมากเกินอยู่แล้ว นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันไป ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำก็คือสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการแล้วเลือกว่ากลุ่มไหนตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุด ตอนนี้ผมลองเลือกนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายทางการตลาด นะครับออกมาเป็นตัวอย่างสักสามกลุ่ม นะครับที่อาจจะสนใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่เรานำเสนอ กลุ่มตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างแรกเลยก็คือ ผู้ซื้อหรือผู้ใช้ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักมาก่อน ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ครับที่เขาเหล่านั้นนะครับอาจจะอยากซื้อสินค้าที่มีประเภทคล้ายๆกันอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับเราก็พิจารณาว่าเขาเหล่านั้นรู้สึกอย่างไรและคิดอย่างไร และปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขานะครับคืออะไร นะครับเช่นนะครับคุณคิดว่าพวกเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าล้มเหลว กับสิ่งที่เขาเคยใช้มาแล้วทั้งหมด นะครับที่เขาใช้แล้วมันไม่ได้ผลนะครับหรือว่าได้ผล มากน้อยอย่างไรนะครับ ถ้าคุณจะดึงดูดคนกลุ่มนี้คุณก็ต้องเข้าใจว่าความเจ็บปวดที่พวกเขาได้รับนะครับที่เขาล้มเหลวมาก่อนหน้านี้ นะครับคืออะไรนะครับ สองกลุ่มเป้าหมายนะครับที่มีเพื่อนสนิทหรือคนรักมีน้ำหนักตัวมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับตัวเองไม่ได้อ้วนหรอกปกติไม่ได้ต้องการรับประทานเลย นะครับไม่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เลยแต่เป็นห่วงคนที่รักนะครับหรือว่าเพื่อนของตัวเองนะครับหรือคนรักของตัวเอง คุณคิดว่าความกังวล ของผู้มุ่งหวังกลุ่มนี้นะครับเกี่ยวกับน้ำหนักของคนที่เขารักนั้น มันเป็นอย่างไรมันแตกต่างจากกลุ่มเป้าหมายแรกที่เราจะทำการตลาดด้วยหรือไม่ เมื่อเปรียบเทียบปัญหาอันแรกนะครับเมื่อเขาแก้ไขปัญหานี้สิ่งที่พวกเขากำลัง เมื่อเขาต้องการแก้ไขปัญหานี้นะครับให้กับคนที่เขารัก สิ่งที่พวกเขาทำก็คือมองหาสิ่งที่จะแก้ไขปัญหา นะครับสิ่งนี้นะครับก็คือสิ่งที่จะสร้างแรงดึงดูดให้กลุ่มเป้าหมายนั้นเข้ามาหาคุณนะครับ สามนะครับกลุ่มเป้าหมายของผู้ที่สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักของพวกเขา คุณอาจคิดว่าพวกเขานะครับมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาของตนเอง คนกลุ่มนี้นะครับ อาจจะคิดมากเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องสุขภาพ ที่เกี่ยวกับน้ำหนักของพวกเขาที่อาจจะเกินนะครับทำให้เกิดโรคร้ายนะครับโรคหัวใจวายเฉียบพลันโรคมะเร็งนะครับโรคเบาหวาน ที่ส่งผลนะครับที่อาจจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเขา เหตุนี้นะครับมันจะสร้างแรงดึงดูดให้กับคนกลุ่มนี้อยากใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณ นะครับถ้าคุณสามารถแนะนำให้เขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณมันดีแบบไหนนะครับมันช่วยบรรเทาอาการอ้วนซึ่งเป็นสาเหตุของโรคนั้นๆนะครับ สิ่งนี้แหละครับมันจะสร้างแรงดึงดูดให้กับผู้มุ่งหวังเข้ามาหาคุณและนี่ก็คือกฎข้อแรกในการดึงดูดผู้มุ่งหวัง นะครับคุณต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร และต้องรู้ว่าใครนะครับคือคนที่คุณต้องการ นะครับถ้าคุณรู้ นะครับว่าคุณต้องการคุณก็จะรู้ต่อว่าแล้วคุณจะช่วยเขาได้ยังไง ครับเมื่อมีคำตอบว่าคุณจะช่วยเขาได้ไงคุณทำกระดาษแบบนั้นออกไป นั่นแหละครับจะนำความสำเร็จมาสู่คุณ อันนี้เป็นแค่เบาๆนะครับในบทเรียนแรกนี้นะครับ แล้วพบกันในบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ